อาจจะไม่ต้องโควิดก็ได้เช่นมีใครช่วงนี้แบบมีป่วยหรืออุบัติเหตุเนี่ยหรือมีกระทั่งมีสิ่งที่มันแบบอ่ะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจไว้สะดุดมันเหมือนกับ ถูกกระทบกลายเป็นป่วยกายและกลายเป็นป่วยใจตามมานะครับก็ ใจก็สับสนเข้าไปใหญ่นะครับ ความคิดก็คิดมากคิดวนอันนี้เห็นไหมครับ ทั้งกายใจความคิดก็รวนแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าพอดีเป็นเคสที่มาจากโควิด <laughs> มันมีความไม่แน่นอนก็คือเฉพาะกาลอยู่ดีก็เป็นอ่าแล้วก็เป็นเนี่ยรวนเลยนะครับอ่า เจอโควิดเข้าไปนะครับซึ่งจริงๆหมอเล่าเพิ่มนิดนึงว่าจริงโควิดที่เราเราทำมาเนี่ย ก็ทำร่วมกับเครือข่ายเนี่ยหลายเป็นหมื่นๆเคสที่รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แบบถึงขนาดว่า ร้ายแรงในในปัจจุบันแล้วนะเพราะว่าเราก็มีแนวทางที่ที่ช่วยรักษาแล้วก็ ภายใน สามถึงห้า วันถ้าเป็นสมุนไพรด้วยนะเร็วแล้วตรงจุดแล้วก็คนไข้ดูแลตัวเองนี้เนี่ย สามถึงห้า วันก็ดีขึ้นชัดเจนนะครับมันมันต่างจากโรคที่ธาตุไฟกำเริบเรื้อรังเนาะอันนี้วนไปวนมาเหอะบางทีก็เป็นสัปดาห์เป็นเดือนกว่าไฟจะลงนะครับบางทีสะสมมาหลักปีก็ต้องใช้เวลาในการเอาไฟออกเติม ธาตุที่ดีเข้าไปเพราะว่าเป็นการอะไรครับเป็นการถ่ายพิษออกแต่ว่าโควิดนี่มันเป็นเป็นเชื้อโรคถ้าเรารีบทำให้มันสมดุลดี ภูมิคุ้มกันมันก็ทำลายเชื้อโรคเองแล้วมันก็จะหายอย่าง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 รวดเร็วนะครับภายใน สามถึงห้า วันก็ไข้ลงแล้วก็อาการที่มันร่วงก็จะค่อนข้างดีขึ้นทั้งคอระบบทางหายใจแล้วก็ความที่รู้สึกปวดร้อนนี่ครับก็ค่อยๆเบาภายในเจ็ดวันเนี่ย ก็แทบจะปลอดปลอดเชื้อได้เลยนะครับยกเว้นเป็นมะเร็งก็อาจจะนานกว่านั้นหน่อยอีกสักประมาณสิบวันสิบสี่วันนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโควิดที่สามารถที่จะแก้ได้เร็ว ถ้าดูแลไม่ดีก็ไปลองโควิดก็จะต่ออีกสักนิดนึงนะครับแต่ว่าพบว่าเคสเหล่านี้ครับกระทบครับพอโควิดแล้วยังไงครับเกิดอะไรครับ เกิดสิ่งที่กระทบต่อมา ก็คือมันรู้สึกกลับมากระทบความมั่นคงหรือคุณค่าภายใน คือเขารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันทำอะไรต่อไม่ได้อะคือตัวเขาเองอาจจะอยากอยากอยากให้มีทางเลือกมากขึ้นรู้สึกว่ามันมันกลับมากระทบจิตวิญญาณหรือหรือตัวรับรู้ของเขาว่าเขาอาจจะแบบว่ารู้สึกว่ารับไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาฉันอยากจะทำอะไรให้มากกว่านี้หรือว่ามันทำไมต้องมาเป็นตอนนี้อ่ะ มันก็ทำให้เขาเลยครับ เริ่มเริ่มสับสนเริ่มใช้ความคิดมันเหมือนกดดันอ่ะกดดันตัวเองแล้วก็สับสนแล้วก็ลังเลว่าจะทำอะไรดีในในในต่อจากนี้นะครับเห็นไหมครับ ทั้งนั้นโควิดเนี่ยเป็นโรคทางกายนะอ่ะอาจจะไม่ต้องโควิดก็ได้เช่นมีใครช่วงนี้แบบมีป่วยหรืออุบัติเหตุเนี่ยหรือมีกระทั่งมีสิ่งที่มันแบบอ่ะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจไว้สะดุดมันเหมือนกับ ถูกกระทบกลายเป็นป่วยกายและกลายเป็นป่วยใจตามมานะครับก็ ใจก็สับสนเข้าไปใหญ่นะครับ ความคิดก็คิดมากคิดวนอันนี้เห็นไหมครับ ทั้งกายใจความคิดก็รวนแล้วนะครับเพราะมันเริ่มมาจาก ภายในของเราถูกกระทบนะครับ แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยก็มีความคิดที่มากแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนกับว่ามีทางเลือกฟุ้งซ่านนั่นเองนะครับคิดเยอะไปหมดนะครับทำให้เกิดอะไรครับลมแปรปรวนอ่า คือจริงๆเคสเนี่ยถ้าพอดีที่มันจะเดี๋ยวจะแน่นหมดนะครับจริงๆมันกระทบเรื่องเรื่องงานเขาด้วยเขาก็จะแบบว่าต้องมีการพักงานแต่ว่าก็ยังคิดไม่หยุดนะครับ มันเปรียบเสมือนอะไรครับมันเหมือนรถยนต์น่ะที่โอเคเครื่องเครื่องมันอาจจะแบบสมมตินะมันสะดุด โควิดก็เหมือนสะดุดอ่ะสะดุดตกหลุมอ่ะต้องซ่อมท่อไอ้ต้องซ่อมล้อแต่ว่าแบบไม่ยอมดับเครื่องรถยนต์ก็หมุนเครื่องรถเครื่องยนต์ก็เหมือนกับเหมือนกับความคิดของเราเนี่ยแหละหมุนส่วนคนขับก็คือไปเร่งมันเมื่อไหร่จะได้ไปเมื่อไหร่จะได้ไปเห็นไหมครับจิตก็เร่งความคิดก็ไม่หยุด วนไปหมดแล้วก็ฟุ้งซ่านทั้งนั้นที่กายเดี๋ยวมันก็หายแล้วนะครับ แล้วต่อไปคืออะไรครับมันก็กระทบต่องานที่มันทำให้ มันทำให้แบบรวนแล้วก็เขาก็แบบว่าค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่าน ทำให้ลมแปรปรวนครับทั้งนั้นที่โควิดเนี่ยท้องอืดจุกเสียดเนี่ยน้อยมากนะครับที่จะทำให้ลมแปรปรวนเพราะมันเป็นอาการเกี่ยวกับทางหายใจเป็นหลักแต่ว่าอาจจะเป็นทุนเดิมของเขาด้วยที่เป็นนิสัยหรือเป็นเรื่องธาตุเดิมที่อาจจะต้องผ่านการฝึกฝนพัฒนาแล้วก็อะไรครับแล้วก็กลายเป็นกระทบกลายเป็นไมเกรนตามมาทั้งที่ไข้ลงแล้วแล้วก็โควิดนี่ไม่ไม่เป็นอาการเหมือนไมเกรนนะครับจะเป็นปวดแน่นๆตึงๆกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นไมเกรน โรคโรคเก่าหายไมเกรนกลับมาแต่หมอเชื่อว่าคนนี้เขามีทุนเดิมมาแล้วนะเพราะอย่างที่หมอตรวจนะหมอก็มีการตรวจแบบค่อนข้างละเอียดแล้วก็ดูแลเชิงลึกแล้วก็องค์รวมมีการตรวจธาตุคือจับชีพจร มันก็คือเหมือนแบบจับชีพจรเหมือนแมะที่เราเข้าใจกันแบบแผนจีนแต่ว่าเราใช้ศาสตร์ของแผนไทยประยุกต์ด้วยนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันมีความเรื้อรังแล้วก็เราตรวจตามร่างกายแล้วก็มีการสัมภาษณ์แล้วพร้อมกับความชำนาญในการที่หมอเชื่อมโยงกับองค์รวมเนี่ย พบว่าไอ้ไมเกรนเนี่ยต้องมาแก้ต่ออีกระยะหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ บวกกับช่วงนี้เจออากาศแปรปรวนอีกมันจะบอกว่าเฮ้ยมาจากตัวเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้พอดีเจออากาศแปรปรวนเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวพายุเข้า ขนาดอากาศข้างนอกลมยังพัดน้ำยังท่วมได้เลยนับภาษาอะไรกับร่างกายมนุษย์ที่กระทบกระเทือนได้ยิ่งเราไม่สมดุลเนี่ยก็จะแปรปรวนได้ง่ายสังเกตบางทีอากาศอากาศร้อนอากาศอบอ้าวปุ๊บไมเกรนขึ้นเลยนะครับในบางคนที่เป็นจะทราบแล้วมันมีโอกาสลมแปรปรวนแล้วก็พอกระทบมากๆเนี่ย ก็นำไปสู่ความเพิ่มหัดใจกระตุ้นทำให้เขาคิดมากเข้าไปใหญ่โอ้ทำไมฉันยังไม่หายทำไมฉันเป็นอย่างนี้นะครับ เอออันนี้ก็ไม่จบสักทีเนาะ เห็นไหมครับ วนไปวนมาอย่างนี้นะครับดังนั้น เหตุหนึ่งกระทบอีกเหตุหนึ่งก็คือชีวิตองค์รวมมันอ่ะมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นเหตุและผลน่ะ เออเช่นป่วยโควิดหรือมีเหตุฉุกเฉินปุ๊บกระทบตัวเองกระทบตัวเองเสร็จไปกระทบเรื่องงานกระทบเรื่องอากาศกระทบเรื่องเกี่ยวกับนี่ยังไม่รวมความสัมพันธ์นะพอดีเคสนี้อาจจะ ความสัมพันธ์เมื่อกี้พูดตัวอย่างไปเยอะแล้วนะครับแต่ถ้ากระทบสัมพันธ์อีกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับมันวนไปวนมาแล้วก็ความเป็นองค์รวมเนี่ย ถ้าเราไม่แก้ให้ครบ หรือไม่แก้ให้ลึกพอหมอจะมีคำหลักๆคือเราต้องแก้เชิงลึกแล้วก็แก้ให้ครบองค์รวมนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะแก้ทุกอย่างภายในครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องอาศัยความค่อยๆกลับมาตั้งสติตกผลึกว่าจะทำอะไรก่อนหลังหรือว่าจะดูแลยังไงบ้างหรือถ้าต้องการผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเหลือก็ลองติดต่อปรึกษากันได้นะครับ